โอ้ กำมังครับตัวเป้งเลยครับโอ้โห โอ้ยกำมังครับ เป้งครับกำมังครับผมไปยังครับ โอ้ นี่ครับ กำมังครับกำมังครับโอ้โห อุ้ย อุ้ย ปลาขังไล่ครับอู้ยมันมาตะแบบนี้ครับ โอ้ยอีไทยนี่ครับตัวใจเลยครับยังไป โอ้ย เป่งเลยครับผมครับผมครับสวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชม พบพอก็ถ่ายเหมือนเดิมครับ สองน้อยครับ UBON BNK fishing มื้อนี้มา นี่ครับพาพี่น้องสิมาเบิงมาเฮ็ด ใบหนอดครับ วัตถุดิบ นี่ครับ ลูกม่อนครับ นี่ขนมปัง นะครับบริใส่ล่ำนะครับ พาพี่น้องเฮ็ดเบิง ปลากินบ่ ตอนเราถ่ายเฮ็ดเป็นหรอครับผมซื้อว่ากินดีอยู่ครับ สูตรผสมผสานครับใบหนอดครับผม ครับ น้ำ ลูกม่อนครับ น้ำขันของใบหนอดครับผม ครับแล้วพาพี่น้องเฮ็ดเบิ้งด้วยครับเด้อ ครับลงไปก่อน น้ำใบหนอดครับผม น้ำใบหนอดนี่นะครับ มาด้วย นี่ครับน้ำลูกม่อนครับ เดี๋ยวอาจจะบ่พอครับ เดี๋ยวถ่ายเพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมลูกม่อนก่อน ครับพี่น้อง อู้สีสัน กินในเรื่องเลยครับกินมัน เอาแตหนามันครับ เดี๋ยวขยำครับ สีเหลืองวะ โอ้สีสันครับผม เอาให้เนียนเลยครับพี่น้อง ครับ มักแบบเข้มข้นก็เอาเขาลงอีกเลยครับบุกหมอนทามีพี่น้อง ครับผมจะเอาซ้ำนี่แหละครับ เอาเสี่ยงจางน้อยนึงนี่แหละครับ ต้องการเข้มข้นไปได้หรอกครับ ครับ ครับจังน้อยมันก็แข็งตัวครับ ตอนนี้ก็มันดูด ขนมปังก็มันดูดน้ำ ใบสลอดอยู่ครับครับ ลูกมอนครับผม นี่ครับ ใส่เหลืองเลยครับ เดี๋ยวนะครับเพิ่มอีกน้อยนึง มันเร็วกว่าเก่าเนี่ย อันนี้แนะนำท้ายแนะนำเป็น เอาไปตก เป็นเฉพาะสปิวนะครับพวกเรียนสปิวพวกริ้วชิ่งริ้วนี่นะครับ มันจงใส่บเปลืองครับผม นะครับ ยังบเปลืองเนี่ยนะครับ ใส่เหลืองเลยครับซ้ำนี่ น้ำลูก น้ำลูกม่อนกับใบสลอดครับพี่น้อง นี่ครับใส่ใส่ประมาณนี้แหละครับทอตะขอหนึ่งครับ เอาครับพี่น้องไปรับชมมึง ตัวอย่างครับดีนะถ่ายไปตกมาครับ เอามาให้พี่น้องชมบ่หลายแล้วครับ นะเดี๋ยวไปรับชมมึงกันครับ ว่านะถ่ายเลย ตัวงามบ่ ผลงานของใบสลอด กับลูกมอนนี่ผสมกันเป็นแบบไหนไปรับชมกันครับ มาครับมาครับ ปี้อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับหางแดงบอกครับผม กระตุกครับกระตุกครับ โอ้ย โอ้ยตัวเป่งเลยครับผมโอ้โหใช่ครับผมนี่เฮิร์น สวยเลยครับผมพี่น้อง เอา เนี่ยสลอดในเรื่องอยู่ครับนี่ ครับ โดนครับโดนทรงนี้โดนครับผมมาทรงนี้โดนครับผมเอ้า ไทยบ่ครับไปยังนอ โอ้ยไทยนี่ครับแม่บักใจเลยครับยางเป่งเลยครับโอ้ยกินส่งนี่ครับผมกระตุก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 ครับผมนี่ โอ้โหใหญ่อีหลีครับผม เอาครับผม ไปเรื่อยๆครับผม เปียงอยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับผมโอ้โหแห้งอยู่เลยครับผม โอ้โหโอ้ โอ้โห โอ้ กำลังใส่เป้งๆแล้วครับผมโอ้โห ครับพี่น้อง อ้าวกินเลย เปียงอยู่ครับพี่น้องกินรักษานี่อยู่ครับผม ไปยังครับน้องพี่น้อง กำลังบ่ครับผม โอ้ กำลังครับตัวเป้งๆเลยครับโอ้โหใหญ่เลยครับนี่ โอ้น้ำตื้นเนี่ยครับกินครับผมพี่น้อง อืมเดี๋ยวเอาให้เด็กผมครับ ไหม ติดฝืนเกินไปมันเย็บครับผมเอาเป็นน้อยนึงครับ มา เอาละครับเอาละครับ หางแดงหน่อยวะเนี่ย เปียงอยู่ครับผมพี่น้อง อยู่ครับผมไปเนาะ โอ้แห้งดีอยู่เลยครับผมโอ้ โอ้ โอ้ยกำลังครับ เป่งๆนะครับกำลังครับผม โอ้ย ใหญ่เลยครับผมนี่ กำลังครับผม ได้เรื่องครับได้เรื่อง ไป ครับมาแล้วครับโดนมาแล้วโดนครับโอ้ยไปยังเนาะครับ โอ้ยแจ๊ครับผม มาแล้วโดนครับผมเอาแจ๊ก็เอาครับ เปียงอยู่ครับพี่น้อง ไปยังครับก็เจอแต่ครับ โอ้ยนี่ครับ จบถึงนานครับผม เอาหางแดงครับ เอียงอยู่ครับพี่น้อง อืมอืมใช่อีกบ่ครับพี่น้องแนวนี้ โอ้ผมเป็นครับกระมังครับกระมังครับโอ้โห <laughs> มาส่งนี้เลยครับพี่น้อง เออ ไปเรื่อยครับไปเรื่อย มาส่งนี้เลย เดี๋ยวครับผมเอา แบบนี้โดนครับแบบนี้โดนครับพี่น้องแบบนี้โดนครับส่งนี้โดนครับผม เอ้ย <laughs> ไปเรื่อยครับน้อยก็เอาครับขอแต่มันกินเรื่อย โดนครับพี่น้องกินส่งนี้โดนครับผม มาส่งนี้โดนครับผม โอ้ย ปลาขังไล่ครับแนวนี้คืนครับ กี่โก้ขังไล่ครับผมโอ้ย ส่งนี้โดนครับผม โอ้กินจุ่มเลยครับโอ้ ครับโอ้ โอ้ หิมือนี่มาแต่แบบนี้ครับ โอ้ยตัวเป่งเลยครับผมโอ้ยอีไทยนี่ครับแม่บอกใจเลยครับยังเป่งโอ้ กำลังสมิงเป่งแล้วครับผมโอ้ กำลังครับตัวเป่งเลยครับโอ้โห โอ้ กำลังครับ เป่งเลยครับกำลังครับผมโอ้ยไปแล้วครับ โอ้ นี่ครับ กำลังครับกำลังครับโอ้โห โอ้ ปลาขังลายครับอู้หิมือนี่มาแต่แบบนี้ครับ